วันนี้เราจะมาแบ่งปันความรู้นะคะ แบ่งปันความรู้อะไรคะ อ่า เสียบเทียนค่ะ ส่วนมากเทียนมันมันไม่มีที่ยึดนะคะ เราก็ต้องเอาเทปใสมาพันค่ะ นี่ค่ะ เอามากับเท่ากับตัวนี้เลยค่ะ เท่ากับเทียนเลย แล้วก็ใช้สกอตเทปใช้ใช้สกอตเทปพันค่ะ พันเข้าไป พันเข้าไปเสร็จแล้ว นี่ค่ะ ถ้าเราอยากตกแต่งให้มันสวยงาม ดอกดาวเรืองค่ะ เสียบลงไปค่ะ ตรงเชิงตรงใต้ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นั่นมันจะง่ายนะคะ ตัวเนี้ยมันจะง่าย เนี่ย มันจะง่ายแล้วก็ แล้วก็ อ่าทำให้เสียบเสียบลงกระทงง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราทำเองค่ะ ง่ายๆ เนี่ยค่ะ ลักษณะมันจะเป็นประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ติดตามนะคะ ถ้าเป็นความรู้หรือว่าชอบก็กดถูกใจได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ